ไม่ทำอะไรค่ะหนูอยู่เฉยๆแล้วก็มีคนมาแกล้งหนูเขาเลยหาว่าหนู
คือเขาอยู่เฉยๆในขณะที่คนบอกว่าให้ซ้อมค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
คนบอกว่า ให้ตื่นเขาก็อยู่เฉยๆ
เออ
ทำอะไรเขาก็อยู่เฉยๆ
อ๋อ
เออเอ้า
<laughs>
อ๋อ
ทักทักอยากอยากรู้ว่าใครขี้งอนที่สุดในเนี้ย
เดี๋ยวคุณอย่าเน้นคำว่าขี้นะ อยู่ดีๆคุณบอกใครขี้ผมก็นึกว่าคุณจะมาหักมุม
ทำไม ใครขี้งอนเออ
ก็นี่นี่เลยค่ะคนขี้งอน
ใครขี้งอนคือแบบเอะอะไรก็งอนน่ารำคาญงี่เง่าน่ารำคาญอยากไล่จะออกไล่ออกจากบ้านไปเลย
ทำไมอ่ะ ทีมทีม
อ๋อมันก็ไม่ขนาดนั้นแต่แต่เนี่ยเนี่ยขี้งอนมาก
อ๋อเหรอเหรอ
จริงเหรอผมรู้แล้วครับ
เอมเอมขี้งอนขนาดไหน
ฮะ ไม่พี่ขี้งอนมาก
ทีมงานทีมงานขี้งอนสุด
มีเหตุการณ์อะไรไหมที่แบบเฮ้ยไม่น่างอนอ่ะทำไมต้องงอนด้วยวะ
เออ
หนูเดินไปเข้าห้องน้ำค่ะพี่
อะไรเงี้ย เออทุกคนเคยหมดแน่นอน
อ่า ใช่
แล้วก็พอหนูออกมา ไปไหนมา
ฮะ
ทำไมไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยหรอ
แล้วทำไมไม่บอกเราอ่ะ ใช่สิเดี๋ยวนี้ไปไหนก็อยู่คนเดียวแล้วนี่
โอ้
ฮะ
ย
พี่คะหนูไม่เข้าใจหนูปวดฉี่หนูผิดตรงไหนคะพี่
ชอบ นั่นสิต้องรายงานไงไม่เขาเป็นห่วงใช่ป่ะเอ็มเอ็มเป็นห่วงน้ำ
เออ ใช่
ไม่ค่ะคือในบ้านอ่ะมีผู้หญิงอยู่สองคนค่ะพี่
เออ
เออ
ใช่คราวเนี้ยถ้าเกิดเขาทำอะไรเขาก็จะไม่ชอบบอก
ครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็คือทิ้งหนูอยู่คนเดียว
อืม
อ๋
อ๋อ
ก็เลยก็เลยโกรธค่ะ
อ ไม่นิสัยนิสัยน้ำเขาเป็นแมนไง
อ๋อถ้า เออถ้าสมมติว่าปวดอี้ขึ้นมาโทษนะไปอี้ก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกทุกระยะอะไร
ต้องต้อง
ต้อง
อย่างเงี้ยนะ
บอก
บอก
อ๋อ
อ๋
ค่ะ
เหมือน
อะไรก็
อ
รายงาน
ต้องบอกเขา
อาจจะเป็นห่วงแหละใช่ไหมแต่สไตล์น้ำเขาแมนแมนไงเขาแบบเฮ้ยเป็นผู้หญิงแบบลุยๆ
เออ เออ
บางทีเราแค่เดินไปเดินไปหยิบโทรศัพท์อะพี่ในใน
ได้หมด
เออ
งอนเลยเหรอฮะ
ฮะ
งอน
ค่ะเร็วเวอร์ไปเร็วเวอร์ไป
โอ้โห
ชีวิตเอมน่าจะคุยกับเสาไฟนะเว้ย
ไม่ใช่แล้วนะฮะ แล้วก็แนะนำนะครับผมว่าถ้าเกิดว่าน้องเอ็มมีแฟนนี่นะฮะก็แฟนน้องเอ็มก็ต้องง้อทุกวันนะฮะวันละยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะ
ครับ เออ ใช
อ่า
ค่ะถึง่กับแฟนคลับต้องทำป้ายมาเลยว่า
แฟนคลับก็ต้องทำป้าย
เออ
เป็นแฟนเอมต้องอดทน
มา เอ
เอออ่ะ
ไม่มีเหตุผลก็ต้องง้อ
อ ใช่ไหม
<laughs> พูดถึงแฟนคลับเมื่อกี้เลยนะฮะอยากให้เล่าถึงเรื่องราวความประทับใจหน่อยดีกว่าพอเราได้เข้ามาเป็น เอ เอฟ สิบเอ็ด แล้วแน่นอนจะต้องมีเหล่ากลุ่มแฟนคลับมาให้กำลังใจนะฮะรู้สึกยังไงบ้างฮะกับความประทับใจที่มีต่อแฟนคลับอ่ะ
ก็รู้สึกอ่าภูมิใจครับภูมิใจใน